สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับคลิปรีวิวสกินกันอีกแล้วนะคะ ที่จะเข้าไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คือแต่ละสกินสวยๆทั้งนั้นเลย ทุกคนก็อาจจะเห็นคลิปที่เราสปอยสกินไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์สกินตัวละครในแต่ละตัวเนี่ย จะสวยบาดตาบาดใจกันแค่ไหนนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเครดิตคลิปจากแฟนเพจนะคะ Knock เอ โอ วี New นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้ได้กดติดตามกันนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นแบบผู้รวบรวมข่าวสารอะไรอย่างนี้นะ คือเราได้ทำการขออนุญาตแฟนเพจที่ Knock เอ โอ วี New มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี RoV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
เรามาเริ่มกันที่คลิปรีวิวสกินตัวแรกกันนะคะ ที่เริ่มต้นก็จะเป็นตัว Lauriel นะทุกคน เอฟเฟกก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ชุดก็จะออกแนวแบบพลิ้วไสวหน่อยนะ อ่ะ หมุนหมุนหมุนรอบตัวก็จะเป็นให้ทำนองให้ feel แบบประมาณนี้นะทุกคนสำหรับสกิน Lauriel แล้วอันนี้ก็จะเป็นท่า warp เข้าสู่หน้าต้นเกมนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการเป็น reaction ของเรากับสกินนะ สกินนี้เราพูดจริงๆนะ ถ้ามองแวบๆอะคือเหมือนแบบซิฟิล่ามาก จริงๆมันก็สวยนะ แต่ก็เป็น feel ประมาณนี้นะคะ ออกฟ้าๆมีเหมือนเป็นดอกซากุรงซากุระอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยได้เล่น Lauriel เท่าไหร่นะ แต่ก็สวยนะทุกคน เพราะว่าอันนี้เหมือน feel ขึ้นเสียง wave เลย แต่ตรงกลางก็จะมีเป็นแบบรูปภูเขามีพระอาทิตย์มีอะไรอย่างนี้นะ อลังการอยู่นะสำหรับสกินที่ collab กับ HOK นะ อาจจะพูดติดๆขัดๆนะ เพราะว่าแบบไม่ได้มานั่งพูดอย่างนี้กับผู้สกินอะไรอย่างนี้นานแล้วนะ อ่าเราคิดว่าน่าจะต้องมีแบบเอฟเฟกต์ warp อะไรประมาณนี้นะ คือคลิปอะเราก็เพิ่งได้ดูพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะที่เอามาตัดต่อนะคะ อ่ะเอฟเฟกต์ warp อลังการอยู่เด้อ อ๋อ ก็จะเป็นงี้ เขามีแบบก้อนเมฆขี่นงขี่นกขี่อะไรเนี่ย มองไม่ค่อยชัดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเขาก็ warp ดูอีกรอบนะ เหมือนจะเป็นขี่แมวหรือเปล่า ขี่แมวเหรอ มองไม่ค่อยชัดนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถัดมาก็จะเป็น skin ของตัว มอทอส อ่ะ สวยมาก เขาบอกว่ามอทอสเนี่ยมาใน Valor Pass นะคะ ไม่รู้ว่าซีซั่นของเซิร์ฟไทยเนี่ยจะมาไหม เพราะว่าเซิร์ฟไทยมันสองเดือนนะ อาจจะลุ้นว่าอาจจะมาหรือว่าขายแยกนะคะสำหรับมอทอส มอทอส skin นี้สวยนะ ให้ feel แบบเจ้าชายน้ำแข็งนะคะ มีแบบไม่ไม่ feel เจ้าชายเป็น feel แบบ องครักษ์ feel โลกไซเบอร์อะไรเงี้ย มาจากโลกอนาคตทุกคนเคยดูหนังที่มันแบบ เป็นหน่วยองครักษ์แล้วย้อนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันแบบให้ feel ประมาณนั้นนะคะ ก็จะออกแนวแบบไซเบอร์ไซเบอร์น้ำแข็งน้ำแข็งนะ อันนี้ก็เป็น ulti ประมาณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นแบบ ท่าวิ่งหรือว่าท่าอะไรนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้หมุนหมุนกระโดดกระโดดมา อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ skin ตัวมอทอส ถัดมาก็จะเป็น skin ของตัว Natalya นะคะ Natalya ก็มา Valor Pass นะคะ มาแนวเดียวกับ มอทอสเลยนะ ก็ให้ feel เนี่ยคือเราอยากเห็นแบบ เอฟเฟกต์ Natalya มากว่าจะแบบ อลังการงานสร้าง อ่ะอันนี้เป็นโจมตีปกตินะก็ออกแบบ สีม่วงม่วงฟ้าฟ้าๆอ่ะ มีเอฟเฟกต์อะไรมาอย่างนี้นะคะ อ่า เอฟเฟกต์ มีวืบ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  อุ้ยสวยนะ Natalya ก็คือเราเก็บทุก skin นะ เราไปเล่นก็คือสนุกมากเฮ้ยทุกคนนา Natalya เป็น skin ที่เอฟเฟกต์ skin สวยมาก อ่า ก็จะออกแนวสีฟ้าๆอย่างนี้เลย แอบคล้าย feel คริสมงคริสต์มาสเราคิดว่าจะเป็นแบบ ปล่อยอันนี้ออกมานะ ไอที่ตัวที่มันตาม Natalya เออแต่มันปล่อยแล้วเห็นไม่ชัดนะ นี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่ากี่คูปอง แต่มันมา Valor Pass อะอยากลุ้นให้เซิร์ฟไทยเอามาขายมาก Valor Pass อันเก่าก็คือยังเก็บไม่หมดนะ อ่ะถัดมานะคะ ก็จะเป็น ยีน่า collab กับ HOK เป็น skin ที่ อลังการงานสร้างนะคะ บอกเลยตรงนี้ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นท่าทางนะ คือยีน่ามันจะมีอยู่สองชุดนะ คือเราก็ไม่ค่อยได้เล่นยีน่าเท่าไหร่หรอก มันก็จะเป็นแบบถ้ากด ulti ก็จะเป็นแบบอีกเซตหนึ่งอะไรเงี้ย คือไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ ก็ไม่ค่อยถนัดเรียกเท่าไหร่นะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์อะไรของยีน่ากันดีกว่า อ่านี่ก็เป็นเอฟเฟกต์เปิดตัวอลังการงานสร้างมาก คืออาจจะมีแบบ หกเก้าเก้า คูปองนี่จะมาไหมนะคะ เพราะว่าบิจานะคะ รอบที่แล้วที่ collab กับ HOK ก็มาประมาณ หกเก้าเก้า นะ ไม่รู้ว่าจะมาแพงไหมเนี่ย รอดูนะคะว่าเราทำว่าอาจจะมาแบบ ราคาน่ารัก save กระเป๋าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าโหลดเข้าสมรภูมินะ อ่ะ อ่ะลุ้นอ่ะยืนแล้วก็ดาบควงไปควงมาอย่างงี้โอ้สวยนะ จากใจคนทำแอนิเมชันนะคะ คิดว่าแอนิเมชันทำยากมาก อืม อันนี้ก็เป็นท่าเดินออกบอร์ดนะคะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ warp เป็นอะไร warp เป็นปรึบสีส้มนะคะ อ่ะ ชุดสีส้มอีกหนึ่งชุด อันนี้ก็จะเป็นท่าทางของสีส้มนะ ก็จะเป็นแบบดาบใหญ่นะทุกคน คือสวยมาก ถ้ามาหกเก้าเก้านะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อแล้วก็รีวิวด้วยนะ แต่ต้องมาเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เออต้องว่ามาเดือนนี้แหละ เพราะว่ามันหลุดมาเดือนนี้นะ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะคะสำหรับตัวสีขาวแล้วกันให้เรียกสีขาวกับสีส้ม คือตัวสีขาวจะมี feel แบบนก นกฟินกฟินิกเอาฟินิกสีแดงนะ อ่ะ feel นกสีขาวมาอย่างงี้ คือเอฟเฟกต์อลังการมาก เหมือนข้างล่างเป็นแบบอักษรจีนอะไรทุกอย่าง คือมันอลังการงานสร้างมาก นี่สวยมากนะคะทุกคน สวยจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ warp นะคะ ของตัวสีสีส้ม สีส้มเป็นนกฟินิกนะ นี่ แล้วก็มีแบบมี feel พระจันทร์ขี่นกขี่นกเด้ออะไรอย่างงี้นะ อ่ะ เดี๋ยวก็ warp เป็นอีกรอบนะคะ เหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม feel แบบอาณาจักรเปิด คือสำหรับถ้าถ้ามาแล้วใครซื้อคิดว่าเป็น skin ที่คุ้มค่าคุ้มราคามาก นี่อ่ะมาดูเอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะคะ ของสีขาวก็จะออกเออ ก็สีขาวแล้วเนี่ย ก็จะเป็นชงเชงชงเชงชงเชงอย่างนี้ อ่ะชงเชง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 อ่าแล้วเป็น skill ที่สองนะ ปล่อยนกแล้วก็ปักดาบนะ อ่า ปล่อยนกปักดาบก็ถือว่าก็โอเคไม่ได้แย่นะ ปล่อยนกปักดาบ อ่ะ แล้วก็จะเป็น ulti อุ๊ย ulti สวยมาก ulti ก็จะเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงนะคะ อ่ะ เต้ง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 อันนี้จำตีปกตินะ ก็สีแดง คือคุ้มมากเลยทุกคน เราขออวย skin นี้หน่อย ถ้า อุ๊ย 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 ulti ปล่อยนกฟินิกซ์สวยมาก เอ้ย ไม่ใช่ ulti ดิ เป็น skill ที่หนึ่งนะคะ ของสีส้ม ปล่อยนกฟินิกซ์สวยมากนะคะทุกคน คือขออวยยศนะคะอุ๊ย อันนี้ก็สวยนะ เอฟเฟกต์แทงๆเนี่ย นี่เนี่ย สวยมาก โอ้โหอาถัดมานะคะ เป็น skin ของตัวโจ๊กเกอร์แหละทุกคน คือ อาร์ วี อ่ะเหมือนเขาจะเปลี่ยนชื่อจากโจ๊กเกอร์เป็นสจวตนะคะสจวตสจวตออกแนวออก เอออะไรเงี้ย ชื่อมันออกอ่านประมาณนี้นะ คือที่เขาเปลี่ยนเพราะว่า เออทาง ดี ซี เนี่ยอาจจะหมดสัญญากับ อาร์ วี นะ ดูได้ตั้งแต่ฮีโร่แบทแมนนะคะ หรือตัวเคนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น skin นะคะ นี่ประมาณนี้ ยิงไปก่อน อ่า skill ที่หนึ่งนะคะ อ่า ก็ปล่อยกระสุน feel แบบวิ่งเหมือนการ์ตูนการ์ตูน สอง ดี นะ น่ารักนะเนี่ย skill ที่หนึ่งนะ อ๋อเมื่อกี้เป็นโจมตีปกติเดี๋ยว skill ที่หนึ่งนะคะ feel แบบ เหมือนเส้นลายการ์ตูนอะสวยนะน่ารัก คือ ROV ก็ไม่ค่อยเห็น ROV ทำเส้นลายการ์ตูนอะไรอย่างงี้เท่าไหร่นะคะ ก็เพิ่งเคยเห็นแบบครั้งนี้เหมือนมาไม่บ่อยนะ ส่วนมากก็เป็นแบบ แนว สาม ดี สี่ ดี อะไรเงี้ย มันก็จะแบบ feel แบบ แนวสมจริงอะอันนี้ก็ออกแนวแบบการ์ตูนการ์ตูนนะ ให้แบบความรู้สึก texture texture แบบ feel การเล่นในอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับสกินนี้อ่ะ คลิปนี้ก็จะมีรีวิวสกินประมาณนี้นะคะใครชอบกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารกิจกรรม ROV อะไรใหม่ๆนะคะ ไว้มีอะไรมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ